พี่น้องครับ มื้อนี้ครับ เพิ่มเติมครับพี่น้องซ่อมแซม ไม้อัด40แผ่นครับผม อยู่ที่ร้านพร้อมพันธ์โคราชนะครับร้านพร้อมพันธ์โคราช นะครับ เอาไปซ่อมแซมครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าเบิดเวทีนั่นเป็นร้อยครับผม ก็ค่อยซ่อมไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ จุดแรกครับที่เข้ามา พร้อมพันธ์โคราช ซื้อทุกปีครับอยู่บงนี้ครับ อยู่ทุกปี จุดแรกครับที่ พร้อมพันธ์ โคราชจุดต่อไป โกบอนเฮาส์ จุดต่อไปก็สิเปียวเล็กครับพี่น้อง นะครับ อ่ะ ฤดูกาลนาครับพี่น้องครับเต้นลงไปเลยครับลูกๆบ่ต้องย่านหักครับผม บ่ต้องย่านหักเด้อ มาถาม สังตัน
ครับ
จากนี้เราสิไปไสลูก
ไปซื้อเหล็กครับ
ซื้อเหล็ก
ครับ
ซื้อเหล็กจะไส จำ
ข้ามสะพาน มา นครราชสีมาลงไปนะครับ แล้วก็เบี่ยงซ้ายลงไป บ่รู้ว่าอิหยัง
<laughs>
ผมก็จำบ่ได้มันแต่โดนแล้ว
เตี้ยอ๋อจำได้ปะ
ครับ จำบ่ได้เลยครับ <chuckles>
<laughs> ถ้าพ่อว่าไปน้ำไปได้ปะ
ไปได้อยู่ครับ
<laughs>
แต่ว่าจำแต่อยู่หม้องนี้ได้นะครับ
เอานี่นะครับ โชเฟอร์นะครับ โชเฟอร์พ่อพร้อมโชเฟอร์6ล้อพร้อม นะครับ เอามื้อนี้จัดไปครับ เบาๆ40แผ่น ครับ พี่น้อง มาแล้วครับตอนนี้เขาอยู่โกบอนครับผม เบิ่งรถครับ จุดที่2ครับผม จุดที่2ของมื้อนี้ครับ มาแล้วครับคำผุนร่วมมิตรมาแล้ว จัดป้าย นี่แหละครับ เอา <laughs> รถพี่น้องรถเท่า นะครับวันนี้ของเต็มครับผม โอเค ใส่หลังเลยตั้น
ไปชิดนี่เลยแล้วครับ
ได้เลยบางลาใช้ท้ายเลยลูก ไปจัดไปนะครับ จุดที่2 เรียบร้อยครับผม ล็อตแรกผ่านไปครับ ยังจะเหลืออีกล็อตครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับผมครับ
ทีมงานก็บอกน่ารักมาก ล้อมครับพี่น้อง ไป ต่อครับผม ไปต่อครับพี่น้อง ไปรับเหล็กครับวันนี้ครับ อ่ะ เสร็จสองหมองแล้วครับเดี๋ยว อีกจะน้อยไปต่อครับ นัดรับ เหล็กอีกหมองนึงครับ กับ คนขับรถคู่ใจครับหนุ่มตั้นนครกุดนะครับเอา ปกติขับรถตู้ครับตอนมือนี้เขาขับรถหกล้อครับผม ความจวด ฮอดบ้าน1 ทุ่มแน่ๆเมื่อ1 ทุ่มกับ2 ทุ่มครับผม ไปกันต่อ ขณะนี้ เวลา 16 นาฬิกาครับ 16 นาฬิกาครับพี่น้องครับ ไปรถมืดตึบกำลังจะไปเอาเหล็กครับพี่น้องอยู่อีกหม่องนึงครับ มืดตึบแล้วครับ จุดที่3ครับผม นี่ครับ สถานที่พับเหล็กนะพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือเอาไปใส่กรอบไม้อัดนะครับพี่น้องเบิ้ง ของเพิ่นทุกคนนะครับสุดยอดสุดยอด โคราชสุดยอดครับ เบิ้งทุกคนนะครับ เดี๋ยวรถเลยครับ อ่ะ จุดที่3ตั้น กลับบ้านเขาเป็นว่าบ่เนี่ย
แม่นครับ แต่ว่าก่อนกลับบ้านนี่กินข้าวก่อนก็ได้
หิว ยังเอาก่อนโอเค
หิวข้าวแล้ว
เดี๋ยวก่อนแล้ว <laughs> ไปครับพี่น้องกลับบ้านเฮาแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยจุดที่3